สามศูนย์หกเก้าค่ะ สามศูนย์หกเก้า นะคะ ช่องใช้งานซิปเนี่ยรอบตัวนะ ด้านหน้า ด้านบน อ่ะ ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้ามีโลโก้ Peridot ด้านหน้า ด้านบนเป็นงานซิปคู่ ด้านหลังอีกหนึ่งซิป งานสายสะพายเป็นงานสายสะพายยาวคู่ตัวค่ะคุณพี่ รหัส สามศูนย์หกเก้า งานกล่องดินสอค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณนะคะ สำหรับตัวนี้สายสะพายยาวคู่ตัวค่ะ ปรับระดับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนนะคะ งานหนังชามัวธรรมชาติมาต่อกันค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขานะคะ จะอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ แปด นิ้ว ความสูงค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ สาม นิ้วเต็มนะคะสำหรับตัวนี้ งานป้ายแบรนด์ Peridot งานหนังชามัวธรรมชาติ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณพี่ อันนี้กันยา repeat ไป สี่ รอบ รอบหนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คิว สี่ รอบ รอบ ถ้าขายหมดรอบนี้ก็คือประมาณเกือบ สองร้อย ใบแล้วเนาะ คุณพี่ ตัวนี้น่ารักมาก อ่ะ หนึ่งช่อง pocket ค่ะ ด้านหน้าโทรศัพท์มือถือค่ะ ใส่ได้จนถึงไซส์ หก นิ้ว หกจุดแปด นิ้ว วันก่อนกัญญาทดลองใส่ตัวเนี้ย ตัวนี้เครื่องนี้ของกัญญา สูง หกจุดแปด นะคะ กรอบหนาๆแบบนี้นะคะ สามารถใส่ลงได้เช่นเดียวกันนะคะ ซิปหน้าสุดเนาะ รูดซิปปิดเลย ผ้าซับในของเขาจะเป็นงานผ้า ทอลายแบรนด์ในตัวค่ะนะ เป็นงานผ้าทอลายสวยมาก สี pink gold ค่ะ ทอลาย Peridot ตามด้วย หนึ่ง สอง ค่ะ สอง pocket ตรงนี้เอาไว้เสียบบัตร credit card ค่ะ บัตรประชาชนใบขับขี่ค่ะ บัตร credit card ใครที่ไม่พกกระเป๋าสตางค์แล้วก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยพกบัตรเนาะ หรือว่าใครที่จะใส่กระเป๋าสตางค์ค่ะ ใส่ได้จนถึงไซส์ประมาณ เจ็ด นิ้วเลย งานกระเป๋าสตางค์ครึ่งท่อนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ แบบนี้เลยนะ อ่ะคุณพี่ใส่ได้ครบถ้วน ช่องด้านหลังยังใส่แป้งพับลิปมันลิปกลอสได้อีกค่ะ ใบนี้คือดูเหมือนเล็กแต่ว่าใส่ของได้จุจริงๆ อ่ะ สามศูนย์หกเก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณพี่ สามศูนย์หกเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ดำ ตาล และแทนนะคะ ใบที่กัญญา present อยู่คือสีตาลนะคะ สีตาลพิมพ์ สามศูนย์หกเก้า ตาล สามศูนย์หกเก้า แทนค่ะ สีน้ำตาลทองนะคะ สามศูนย์หกเก้า ดำค่ะคุณพี่ สายสะพายของรุ่นนี้นะคะ ปรับสั้นยาวได้อีกแบบตัวเลื่อน แล้วก็ปรับยาวเพิ่มได้อีกประมาณ สิบห้า เซนติเมตรค่ะคุณพี่นะ กัญญาสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม อันนี้ก็คือสะพายแบบเป็นความยาวที่พอดีใช้แล้ว เพราะฉะนั้นใบนี้คุณพี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สามารถสะพายได้เลยนะคะ สามศูนย์หกเก้า ดำ ตาล แล้วก็แทนค่ะคุณ